วันนี้พี่ก็จะมาแบ่งปันนะคะ ส่วน สรรพคุณของฟักทองนะคะ มีฟอสฟอรัส แคลเซียม วิตามินซี แป้ง สารสีเหลือง แล้วก็โปรตีนและอื่นๆ ใบอ่อนมีวิตามินสูงเท่ากับ แคลเซียมฟอสฟอรัสสูงกว่าในเนื้อ และมีสารอาหารอ่อนๆ ดอกมีวิตามินเอ ธาตุเหล็ก ธาตุแคลเซียม ฟอสฟอรัส มีวิตามินซีเล็กน้อย เมล็ดมีน้ำมัน แป้ง ฟอสฟอรัส โปรตีน วิตามิน แล้วก็มันจะมี ส่วนผสมอื่นๆด้วยนะคะ อาจจะมี ต้นมีใบมีดอกผล แล้วก็ช่วยอะไรได้บ้างอย่างนี้เนาะ พี่ก็เอาความรู้เกี่ยวกับฟักทองมาเท่านี้ สำหรับใครที่มองข้ามการกินฟักทอง ใครที่ชอบกินอยู่แล้วก็ขอให้กินต่อไป แล้วก็ใครที่ไม่ชอบกินก็ลองเปลี่ยนใจมากินฟักทองดูนะคะ เพื่อจะทำให้ตัวเองสุขภาพดี แล้วก็ได้แคลเซียม ฟอสฟอรัส วิตามินซีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่มากดติดตาม มาสนับสนุน กด Subscribe ให้พี่นิดนะคะ ขอบคุณมากเพื่อเป็นกำลังใจในการแบ่งปันความรู้ดีๆค่ะ